สำหรับเฟรมตรงกลางตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการใส่เนื้อหาอะไรลงไป แต่เราจะนำเนื้อหาของเว็บเพจที่เรามีอยู่แล้วมาแสดงผล คุณก็สามารถทำได้นะคะ ในการคลิกในเฟรม แล้วก็เลือกจากเมนูไฟล์ เลือกคำสั่ง Open in Frame นะคะ เพื่อที่จะเลือกไฟล์เว็บเพจที่คุณต้องการจะนำมาแสดงผลในเฟรมที่ว่างอยู่ จากนั้นเนื้อหาของเว็บเพจนั้นก็ถูกนำมาแสดงผลตรงนี้ ซึ่งสามารถตรวจสอบดูได้นะคะว่าแต่ละเฟรมนั้นจะแสดงเนื้อหาของเว็บเพจไหนบ้าง โดยให้คุณเปิด Panel นะคะ แล้วก็เปิด Panel ที่ชื่อ Frame ขึ้นมา โดยคลิกจากเมนู Windows แล้วก็เลือก Frame นะคะ หรือกด Shift เอฟ สอง ก็ได้ ที่ Panel Frame นั้น เขาจะแสดงนะคะว่า ขอลากออกมาแล้วกันนะคะ ตอนนี้คุณมีเฟรมอยู่ สาม เฟรมนะคะ Top Frame ก็คือเฟรมที่อยู่ข้างบน คุณอยากรู้ว่าเฟรมที่อยู่ข้างบนนั้น มีเนื้อหาอะไรแล้วแสดงผลไฟล์อะไรอยู่ ก็คือดูจากช่องของ Source บน Panel Property ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น Untitled Frame สอง แสดงว่าเรายังไม่ได้เซฟนะคะ ทาง Left Frame ก็คือทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะแสดงผลของ Untitled Frame สาม ยังไม่ได้เซฟเหมือนกัน แต่ถ้าเราคลิกที่ตัว Main Frame ก็คือตัวหน้ากลางหลักตรงนี้ จะแสดงผลของไฟล์ที่ชื่อว่า main dot เอช ที เอ็ม นะคะ นี่คือลักษณะของการเลือกเฟรม คุณสามารถที่จะใช้ Panel Frame ตรงนี้จัดการกับเฟรมได้ ไม่ว่าจะตั้งชื่อเฟรมนะคะ เลือก Source หรือเลือกไฟล์ที่จะแสดงผลในเฟรม แล้วก็เลือกว่าจะแสดง Scroll Bar หรือไม่ ถ้าเกิดว่าเนื้อหาของเว็บเพจนั้นเกินเฟรมที่คุณกำหนดความกว้างไว้ User หรือผู้ใช้นะคะ ที่เข้าไปชมเว็บเพจเราสามารถที่จะปรับความกว้างความสูงของเฟรมได้ไหม ถ้าคุณคลิกเลือกตรงนี้ก็คือ no resize นะคะ ห้ามปรับ ถ้าเกิดว่ามีการกำหนดเป็นนะคะ border ถ้าคุณเลือกเป็น border เป็น yes นะคะ ก็จะมีเส้นขอบในการแบ่งเฟรมขึ้นมาด้วย เราลองเลือกเป็น yes แล้วกันนะคะ และ border color ล่ะ คุณจะใช้สีอะไร สมมติว่าคุณใช้สีฟ้านะคะ คุณจะเห็นนะคะว่ามี border สีฟ้าปรากฏขึ้นมาอยู่ เราจะไปดูผลลัพธ์ของเฟรมก่อนนะคะ ว่าเฟรมที่เราใส่ลงไปแต่ละเฟรมหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราจะทำอย่างไรบ้าง